คุยลั่นสนั่นซอย8
สวัสดีค่ะพี่หมี สวัสดีค่ะพี่หมี สวัสดีค่ะพี่หมี
เอาคุณน้องปะโทสวัสดีค่ะ
พี่นั่งยิ้มอะไรอยู่คะท่าทางดูมีความสุขเชียว
คุณพี่ก็นึกถึงตอนที่คุณพี่ไปเที่ยวนะคะ คุณพี่คิดถึงอากาศหนาวบนภูเขา เนี่ยคุณแม่นะคะ ต้องซื้อเสื้อผ้าเซ็ตหน้าหนาวให้คุณพี่แน่เลยค่ะ ใช่ต้องไปถ่ายรูปเนี่ย
โอ้ยฟินสุดๆเลยนะคะคุณพี่
ว่าแต่คุณน้องไปด้วยกันไหมคะ
ได้สิคะ
เรื่องกินเรื่องเที่ยวขอให้บอก เราไปตลอดขอแค่มีตังค่ะ ค่ะ และสำหรับหน้าหนาวนี้นะคะ ไม่ว่าจะไปกินไปเที่ยวหรือไปแชะที่ไหนนะคะ เราก็ต้องรู้จักนะคะ สร้างภูมิต้านทานให้ตัวเองนะคะ ด้วยการปฏิบัติตัวง่าย ๆนะคะ ตามสุขบัญญัติ 5 ข้อง่าย ๆ ไปรับชมกันเลยค่ะ ข้อ1นะคะสวมเสื้อผ้าให้หนานะคะ อย่างเช่นถุงมือผ้าพันคออย่างเงี้ย ข้อ2ก็คือเราสองคนเนี้ยถึงแม้จะมีแบบความสวยไร้กันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ควรจะใช้อะไรร่วมกัน อย่างเช่นช้อนนะคะไม่ได้เลยค่ะหลอดน้ำผู้ชายก็ไม่ได้นะจ๊ะ ค่ะ ส่วนข้อที่3นะคะคุณน้องเราก็ต้องกินอาหารปรุงสุกขอย้ำปรุงสุกนะคะ คุณน้องคะ
ค่ะ
และก่อนรับประทานอาหารและหลังรับประทานอาหารนะคะคุณน้องสิ่งต้องทำค่ะล้างมือของเรา ล้างมือให้สะอาดล้างนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรค ยังไม่พอในทุกเช้าที่เราตื่นมาจะไปถ่ายรูปกับชุดเสื้อผ้าแฟชั่นของเรานั้น เราจะต้องทำการยืดหยุ่นร่างกายค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทำไปค่ะคุณน้อง เสร็จแล้วเราก็จะไปถ่ายรูปกัน
โอ้โห พี่หมีคะข้อมูลที่พี่หมีให้มาเนี่ยมันดีมากๆเลยอะค่ะ ไม่ทราบว่าพี่หมีไปทราบข้อมูลพวกนี้มาจากไหนอะคะ
แน่นอนอยู่แล้วนะคะสำหรับดิฉันคุณแม่สั่งสอนส่งไปเสียไปเรียนเมืองนอกมานะคะก็ต้องเข้าไปดูที่จุลสารออนไลน์สบสซอย8หรือเว็บไซต์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยค่ะคุณน้อง
อ๋อโอเคค่ะสุดยอดไปเลยค่ะ
แน่นอนอยู่แล้ววันนี้เราจะต้องทำหลายอย่างไปค่ะ ไปยืดเส้นยืดสายกันก่อนเลยค่ะ
ติดตามผลงานของพวกเราได้ที่ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ